ริชชี่ควักกระเป๋าซื้อของขวัญ Happy Birthday แฟน ก็อตลั่นชิ้นนี้ถูกใจมาก เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์ปีที่ 28 หวานใจอย่างสาวริชชี่ อรเณศนั้นก็ไม่พลาดที่จะหาของขวัญ Happy Birthday ให้ถูกใจฝ่ายชาย โดยก็อตนั้นได้โชว์ของขวัญชิ้นนี้ ซึ่งเป็นรองเท้าแอร์เมสสีน้ำตาลที่หนุ่มก็อตนั้นแกะออกมาแล้วถึงกับบอกว่าชอบมากเพราะยังไม่เคยมีรองเท้าแตะดีๆ ในขณะที่ทางด้านริชชี่นั้นก็ได้โพสต์รูปคู่ในอินสตาแกรมส่วนตัวอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่ม ระบุข้อความว่า Happy Birthday You're the Yin to my Yang ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มก็อตกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ ปีนี้ได้ของขวัญถูกใจเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ